แค่เธอพอแล้วพอแล้วเอ้ยยืนข้างกันตรงนี้นี้แค่เธอก็คงพอแล้วพอแล้วเอ้ยให้ทุกนาทีผ่านไปกับเรื่องของเราเอาไว้ ไม่รู้ว่าเธอรู้ไหมว่าเพื่อนคนนี้ชอบเธอเท่าไร ยังแอบมองเธอตรงที่เดิมหน้าร้านกาแฟในตอนสายไม่เห็นหน้าเธอแล้วใจมันก็จะหายทุกวันที่ดีคือมีเธออยู่ใกล้ๆเวลาที่เหนื่อยมีเธอเป็นกำลังใจบอกกันตลอดว่าไม่ต้องคิดอะไรฉันอยู่ตรงนี้จะไม่ไปไหนจะเป็นเพื่อนสนิทที่คอยอยู่ด้วยทั้งวันจะเป็นคนที่กอดบอกไม่เป็นไรช่างมันและอยากให้เธอฟังเพียงเสี้ยวนาทีเท่านั้นว่า One, two, three. แค่เธอพอแล้วพอแล้วเอ้ยยืนข้างกันตรงนี้นี้ แค่เธอก็คงพอแล้วพอแล้วเอ้ยไอ้ทุกนาทีผ่านไป กับเรื่องของเราเอาไว้ เธอเข้ามาอยู่ในใจตั้งแต่เมื่อไรแต่เมื่อไรฉันก็ไม่รู้ ก็บอกได้เลยในทุกๆวันที่ฉันนั้นมีอยู่ ก็เป็นเพื่อนที่โคตรสนิทให้เธอได้เขียนเรื่องของเราหน้าแรกๆทุกๆเล่มใน friendship
แกรู้ปะเนี่ยอะไรคือ friendship
อะไรอ่ะ
ก็ friendship ไง
ทุกวันที่ดีคือมีเธออยู่ใกล้ๆ เวลาที่เหนื่อยมีเธอเป็นกำลังใจ บอกกันตลอดว่าไม่ต้องคิดอะไร ฉันอยู่ตรงนี้จะไม่ไปไหน จะเป็นเพื่อนสนิทที่คอยอยู่ด้วยทั้งวัน จะเป็นคนที่กอดบอกไม่เป็นไรช่างมัน ไม่อยากให้เธอฟังเพียงเสี้ยวนาทีเท่านั้นว่า One, two, three. แค่เธอพอแล้วพอแล้วเอ้ยยืนข้างกันตรงนี้นี้ แค่เธอก็คงพอแล้วพอแล้วเอ้ยไอ้ทุกนาทีผ่านไป กับเรื่องของเราเอาไว้ แค่เธอพอแล้วพอแล้ว
เอ้ย สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับกราฟหนึ่ง กราฟสองกราฟสามครับ วันนี้เรากลับมา กับ อาร์ วี นะครับ หายากนะ ไม่ใช่หายากหรอกผมผมไม่มาเล่นนานก็ คิดถึงนะครับทุกคนที่ติดตาม อาร์ วี กันนะครับ สวัสดีครับวันนี้อีจ้าอีจ้า นะครับ ก็เราก็ห่างหายก็ อาร์ วี ไปนานเหมือนกันนะครับ ในในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งนะครับ อาจจะพูดพูดเบาหน่อยเพราะว่าตัวเองอาจจะพูดไม่ได้ดังมากนะครับ ถ้าพูดดังอ่ะมันจะดังเกินใช่ไหมเดี๋ยวเช็คเช็คเช็คเสียงใน stream ก่อนนะครับ ถ้าพูดดังอ่ะมันจะดังเกินใช่ไหมเห็นป่ะคือจะได้ยินเสียงแม่ผมด้วยนั่นไหนใช่ไหม คือเสียงจะได้ยินเสียงแม่ผมมันจะได้ยินเสียงรอบข้างเพราะว่าห้องผมยังไม่ได้ตีอะไรพวกนี้ แล้วแม่ผมเวลาจะแกพูดคือคือไมค์ผมอะ แม่งรับดีเกิน มันไม่กรองเสียงเหี้ยอะไรเลยก็คือมันก็จะมันก็จะเข้าไปในไมค์อย่างนี้แหละถ้าถ้าได้ยินเสียงแม่ผมหรือว่าได้ยินเสียงใครเข้ามาในไมค์เนี่ยขออภัยมาณที่นี้นะครับผมเอาละเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเรา เริ่มเล่นแรง ใครวะ
ออนในรอบปีไอ้เหี้ยมามีคนมาโวยวายแล้ว
หวัดดีพรี่คางแยกต้นส้น
ทางนี้ต้นส้นแม่ไงเฮีย
คนมาโวยวายเพื่อน เยี่ยม
ไปไง
นักร้องนักร้องวงกรรมกร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกลียดเสียงไหวเหี้ยยัดแม่
อ้าวพูดที่ปกติครับพี่
ตอแหลมากเหี้ยอยู่โรงเรียนแม่งแหลกเจียวจ้าวเจียวจ้าว
อ้าวก็ปกติครับอยู่บ้านมันต้องเงียบหน่อยครับข้างบ้านมันดังไม่ได้ครับ
โอเคโอเคโอเคสงบสงบ
อารมณ์ไปชิกดเลยเพื่อนไอ้ฮานะมันไม่ตอบกูอ่ะ
ได้ได้
ถึงมึงดิกูไม่กดไอ้เหี้ยกูจะคนเดียวไอ้ควายกดแรงละเอ้ย อะไรมึงอะไรเหลือกอะไรเนี่ย ไปเล่น ไม่ใช่แรงไม่เล่นไอ้เหี้ยไปไปไกลตีนไป มีแรงไม่เล่นไอ้เหี้ยโอดจัดมึงจะแรงกูไม่เล่น ควยเอ้ย เอาล่ะไปเริ่มเลยดีกว่าครับคนดู Let's go อันนี้กดแรงคนเดียวก่อนครับ เอาเอาเรื่อยๆครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ live stream ของผมนะครับผม นะครับผู้จาเรื่องสุภาพขอไปณที่นี้ด้วยนะครับผม <coughs> มา กูนี่เหนื่อย นะในช่วงเวลานี้นะครับ ไปนะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
โอเค แต่ป่าไม่แปลกใจครับวันนี้ อืม อยากเล่นนะครับ <laughs> ตกอยู่ไดไดวีเล่นได้ไดวีก็เล่นได้เพื่อนมาได้มาได้อย่าจบเกมนี้เล่นด้วยกันได้ถ้าไดวีนะถ้าไดวีเล่นได้ชิวๆเอ่อแบนตีมี่ออกตีมี่ไปแล้วนะครับมูราดออกก็ได้ไม่อยากเจอครับ เล่นได้ชิวๆครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม ไอ้นี่แชร์ได้นะแชร์แชร์ได้นะแชร์แชร์ไปให้คนอื่นดูได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ดับอาต้า ดับหามแม่มึงอะ ตลกกูวะเนี่ย โอ้โห ไอ้หิมก็เฮียเกิน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไวโอเลตเป็นหยิบเป็นดาบไวโอมา มาพอจะพอจะเล่นได้นะครับในเกมนี้พูดไม่ดังหน่อยขอไปนะ มันดังเยอะไม่ได้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ดาบนี้เล่นไม่ได้ละคือคือเล่นในนี้ไม่ได้ละ เล่นยากครับ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอ้โหดาบแบบว่ายากนะผมว่าเล่นยากมากเล่นถ้าเล่นดาบแบบเนี้ย ดาบง่ายๆครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไว้ได้เล่น เล่นได้เอาล่ะถอดแว่น แว่นมันเริ่มมัวแล้วเดี๋ยวต้องซื้อแว่นใหม่แล้วเพราะว่าแว่นแว่นแว่นนี้ผมก็น่าจะต้องต้องต้องนี้แล้วครับ ชิวๆครับชิวๆครับวันนี้เล่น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 ชิวๆครับไม่ต้องซีเรียส ขอไม่พูดคุยกันได้ครับไม่พูดคุยกันได้นะครับ
เหลืออีกสิบวินาที
เอาละ โอ้ยเล่น FiveM มาเหนื่อยเหนื่อยมาก <laughs> เล่น FiveM เหนื่อยมากได้ไฮไลท์ได้คอนเทนต์เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูแต่ยังไม่ใช่เวลา ไหวปะวะดามเนี้ย พอเล่นได้นะ เน็กถุงเน็กไทกูก็ ห้องรกมากช่วงนี้ห้องรกมากงานเยอะครับไม่ค่อยได้เข้าไม่ค่อยได้แบบอะไรมากงานเยอะมากครับ บอกใกล้จบงานเยอะจริงๆเยอะสัสๆเลยเวลาจัดห้องแทบไม่มีเวลาที่แบบว่าคือกลับบ้านมากลับห้องมาคือกูต้องนอน ใช่กูต้องนอน ถ้าเป็นไฟกูก็ต้องนอนเพราะว่าไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับสู่
โอ้ยกินเลยวะ
อาร์โอ วี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดาบนี้เล่นได้อยู่ โอเค โอเคมาเวท
รวมตัว
เคนเวทเฮ้ย
รวมตัว
เคนเวทเฮ้ย เคนเวทเฮ้ย ดูหน่อยเฮ้ย
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น สำคัญกว่าอิสรภาพ
ต้นเกมโดนเวทได้คืน สวยอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้นเกมโดนเวทได้คืน ผมว่าคุ้มนะ คือตัวใหม่มันฟาร์มเร็วมากครับ เก็บคีปอย่างไวครับ
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็นหรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชิล มวยตังพันว่ะ คุ้มนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันดึงมันตาย
An enemy has been defeated.
Pluck star.
แฟด ฟิก
Stars stream like a tapestry. Dwelling high with the North Star.
อันนี้เตะได้ฟิก เสียฟิกแล้วนะ มาดึงว่าว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชิบหายแล้วพลาด
Stars stream like a tapestry.
โอเคเราได้แล้วได้มังกร คุ้มอยู่ ว้าวว้าวมึงย้ายมันท้อทำไม อ่า เรียบร้อย
After millennia,
ตายเหมือนกัน ครับ
my name will surely remain.
เฮ้ย เยอะเกินไป
Double kill.
อ้าว triple kill เอ ดี เกิด เอ้ย carry เกิด กูปาอะไรกูเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้าแบกรับไว้นั้น สำคัญ
คือทีมเขามีพวกตัว
An ally has
เนี่ยเนี่ยพอมันเล่นทีละคนอ่ะ มันเล่นลำบาก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
กูถามจริงเพื่อนกู เอาละนะครับน้องโชคดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ
Super creep
ขอบคุณมากที่เข้ามาดูวันนี้ฮะขอบคุณมากครับ
ไป
เดี๋ยวล่างโดน
ปิดคุก เอาเหยียบที่อ่ะ
จับมาแล้วจับมาแล้วเล่นดิ
Stars stream like a tapestry.
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยซับมันเก่งเกินอ่ะ
ถอย
ไอ้ william
ครับ
มาเยี่ยมแม่ที่อ่ะ
เชี่ยทำไมต้องใช้ตอนเล่น stream อ่ะไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอเวลาเดี๋ยว
The moon parts from the constellation.
ตัวสูงนะโอ้ยล่างสองพอเลยพอเลยไม่ต้องรีบ
Stream like a tapestry.
มันดึงพาไปเล่นได้เลย
The skilled hand plucks
เนี่ยไงมันดึงไปเล่นได้ไง
stars stream like a tapestry.
You have defeated
อ้าวสวยอย่างเงี้ย
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ตัวเดียวเพื่อนโอ้โหสุดยอด ได้อยู่ไม่เป็นไรถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีเกือบไปละ
Stars stream like a tapestry.
เอาละ เอาป้อมให้ได้เพื่อนขอขอแค่นั้นเลยไม่เอาอะไรเยอะ
Tapestry.
เอาแค่ป้อมพอกลางเข้าเว็บหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเรา
สาบเลยเลยได้นะ
ตี
An enemy has
สวย
defeated.
บนได้ด้วยคุ้มจัด
An ally has been defeated.
ได้ไปครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย ระวังพุ่มไม้ กำลังไป
ขึ้นบน ผมรอเลย เอาเราขึ้นบน
ลมกำลังจะพัด
ไปเล่นได้ไปเล่นได้ไปเล่นได้
ของเราถูกโจมตี
พอเลิกกลับ
You have been
พิเตอร์วิ่ง เฮีย
พุ่มไม้ด้วย
ยิงรับเท่าไหร่ก็ได้เพื่อน ได้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ timing เลยนะ อย่างนี้คือไม่ได้ timing กันนะ
โจมตี
อติสวยจัดเล่นเยี่ยมขังสวยเยี่ยมอย่างนี้ฟรี
Double kill.
สวยจ้า very good ครับ ไปรุ่น
An ally has been defeated.
ไอ้เนี่ย
ใครทักอะไรมาวะไอ้เหี้ยค้างจัดอะ
พุ่มไม้ด้วย
ไอ้ william
อะไรเรียกทำไมวะ
เหยียบเพดิวะ
ไม่เรียบ
มามาเร็วจากเก็บตายเร็ว
แล้วแล้วโอ้โหทำไมไม่ใช้ตอนไม่ไลฟ์วะ
เร็วด่า
ทำไมไม่ใช้ตอนไม่ไลฟ์เฮ้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอยู่แบบนี้ไงคุณเป็นอยู่แบบนี้ไง อย่าไปทำให้แป๊บนึง
An enemy has been defeated. An ally has
ขอเวลาได้ปะล่ะ ไอ้เหี้ยโดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
กูแหลกขี้เหี้ย เลยอะไรวะเนี่ย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โหอะไรวะ แหลกจัดอะไรวะเนี่ยมันค้างเนี่ย
Double kill.
ใครถ้าใครโทรเหี้ยแล้วเหรอ
เคลียร์ creep เลน super creep ถูกส่งออกไปแล้วโจมตี
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ใครทักใครโทรเหี้ยอะไร
Shut down.
A storm's a brewing.
รีบไปกันป้อมก่อน ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น
ไฟแล้วเหรอ
แต่เจ้าไม่น่ามองเห็น
Onslaught. Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ห่วยเอ้ยแต่กู
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Shut down. An enemy has been defeated.
ส ลมพัดพา
Ultimate.
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามอง
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
With the stars. Stars stream like a tapestry.
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
Stars stream like a tapestry. The climate ever changing.
Onslaught. Ultimate.
What?
Your team has destroyed a tower.
The climate ever changing.
ลมกำลังจะพัด
Stars stream like a tapestry.
Your team has destroyed a tower.
Lies with the stars.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate.
สวยเพื่อน the good เหี้ยกูลงไลฟ์ก่อนเลยเฮียมีเวลาว่ะไปเดี๋ยวนึง
Victory!